สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมจิ้งจอกสยาม มาพร้อมกับการสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนบอล Sport Bar ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของจิ้งจอกสยาม ข่าวร้ายข่าวดีจะเอาข่าวไหนก่อนนะ ผมว่าเอาข่าวร้ายก่อนละกัน เพราะว่าจากร้ายจะได้กลายเป็นดี ข่าวร้ายก็คือเรื่องราวในสนามการแข่งขันกับของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ เอาอีกแล้วก็ต้องบอกว่าเอนโซมาเรสกากุนซือของจิ้งจอกสยาม เอาอีกแล้ว <laughs> นั่นก็คือแพ้อีกแล้วนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปเยือนพลีมัธอากาย ทีมนี้เนี่ยเรียกว่าหลายคนพอได้ยินชื่อแล้วก็บอกว่าทีมอะไรนะพลีมัธอากายครับ <laughs> ชื่อสนามเขาเนี่ยโฮมพาร์คสเตเดียมเรียกว่าเหมือนสนามหลังบ้าน โรงละครแห่งความเขียวอันนี้ไม่ได้ล้อโรงละครแห่งความฝันของแมนยูนะครับ แต่เขาชื่อฉายาแบบนี้จริงๆ พลีมัธอากายเนี่ยคือฟอร์มการแข่งขันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพเนี่ยผลงานไม่ดีเอาซะเลยครับ 6-7 นัดที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะเก็บชัยชนะไม่ได้เลย มีก่อนที่จะเจอกับเลสเตอร์ก็คือ 2 นัดที่แล้วครับ บุกไปเยือนโรเธอร์แฮมครับ แล้วก็ชนะไปได้1-0 อยู่ในโซนหนีการตกชั้นสู่ลีกวัน จนกระทั่งมาเปิดรังโฮมพาร์คสเตเดียมแหละ แล้วก็เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้1-0 เป็นแต้มที่สำคัญครับ จากมุสตาฟาบุนดู ส่งผลให้ทีมพลีมัธไต่อันดับขึ้นมา เรียกว่าตอนแรกอยู่ในโซนล่างเลยนะ อยู่กับลอตเทอร์แฮม อยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อยู่กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เพราะว่า 3 ทีมนี้เนี่ยมี 23 คะแนนนะลอตเทอร์แฮมมี 44 แล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มี 44 เช่นกัน ส่วนพลีมัธอากายเนี่ยมีอยู่ 45 เหนือทีมแบบโซนแดงอยู่แค่แต้มเดียว แต่ชัยชนะที่สำคัญในการชนะเลสเตอร์ครับเขาก็เรียกว่าต้องขอบคุณเลย <laughs> เขาบอกว่าหลายคนต้องบอกต้องขอบคุณเลสเตอร์ ที่ทำให้อันดับนั้นไต่ขึ้นมาตรงนี้ หนีมา 4 คะแนน ก็เป็นความหวังของฝั่งพลีมัธแต่ก็เป็นความผิดหวังของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เช่นกัน แฟนบอลของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยรู้สึกว่าทางด้านของเอนโซมาเรสกาพาทีมกล้าแพ้อีกนัดต่อเนื่อง ทั้งๆที่ยังผิดหวังไม่หายเลย จากการบุกไปเยือนมิลวอลแล้วก็แพ้ อันนี้บุกไปเยือนพลีมัธก็แพ้อีก ฟอร์มการเล่นมันไม่กระเตื้องเลยนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ ส่วนกุนซือคนเก่งไหมตอนที่มาผมถือว่าเป็นคนเก่งนะตอนนี้ก็ยังถือเป็นคนเก่งอยู่ เพราะยังทำทีมลุ้นเลื่อนชั้นได้ภายในปีเดียว ถามว่าถ้าเล่นตามความคาดหวังของนักเตะของแฟนบอลถือว่ามาอยู่ในจุดที่ใช่ครับ โอเค ตอนที่จบนัดแพ้พลีมัธอากายยังเป็นจ่าฝูงอยู่ เพราะเพื่อนๆยังไม่เตะกัน แต่แต้มเนี่ยอันตรายแล้ว แต่พอค่ำคืนวันต่อมานะพอแมตช์การแข่งขันคู่แข่งเริ่มแข่งพร้อมๆกันไม่ใช่แข่งพร้อมๆกันแข่งตามมาเนี่ยมันโชคดีครับที่ทีมที่ตามมาอย่างอิปสวิชเนี่ยสะดุดเสมอกับมิดเดิลสโบร ส่วนทีมลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆเอลแลนโรดนะครับกับกล้าแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ทำให้อันดับในตารางคะแนนเนี่ยมันยังพอน่ายินดีแล้วกันต้องพูดแบบนี้เพราะอิปสวิชทาวน์มี 43 นัดนะมี 89 คะแนน เลสเตอร์ 42 นัดมี 88 คะแนนเป็นรองจ่าฝูงแต่ว่าเตะน้อยกว่า 1 นัดลีดยูไนเต็ดครับ 43 นัดมี 87 คะแนนอย่างนี้มันทำให้เข้าทางของเลสเตอร์มาเลกาแกให้ความเห็นนะเขาบอกว่าแน่นอนว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากมันคือความพ่ายแพ้ 2 นัดติดต่อกันที่เราไม่คาดคิดเรากำลังหัวเสียตอนนี้เราต้องเริ่มคว้าโอกาสและเริ่มชนะบ้างได้แล้วเราไม่สามารถที่จะแพ้ได้อีกแล้วเหลือเกมให้เล่นอีกแค่4เกมแบ่งไป3เกมในบ้านที่มีแฟนบอลหนุนหลังแล้วหวังว่าสุดท้ายเราจะจบฤดูกาลได้ดี แฟนบอลก็อยากให้เป็นแบบนั้นแหละครับคุณมาเลกาครับหลายๆครั้งคุณนั่นแหละครับที่เปลี่ยนตัวอะไรก็ไม่รู้ทำให้ทีมมันแหมทีมมัน จะชนะอยู่แล้วหลุดไปแพ้อะไรอย่างเนี้ยนะหลายครั้งก็อุดจนพอนำแล้วก็เล่นอุดซึ่งมันไม่ใช่สไตล์ที่แฟนบอลเลสเตอร์ชอบอยู่แล้วนะครับแต่ก็โอเคจบไปตอนนี้ยืนอยู่ในอันดับ 2 ของตารางก็จริงแต่มีแมตช์ในมือน้อยแข่งน้อยกว่าเขา1นัดก็ว่าอย่างนั้นถ้าบอกว่านี่คือข่าวร้ายเป็นข่าวร้ายที่ยังยินดีได้เพราะเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกันอย่างม้าขาวอิปสวิชแล้วก็ยุงทองลีดยูไนเต็ดนั้นทำได้แค่เสมอและแพ้ยังอยู่ในมือครับความหวังยังอยู่ในมือของเลสเตอร์ส่วนอีกเรื่องนึงที่เฮได้ดังๆจากข่าวร้ายกลายเป็นดีนี่ใช้คำนี้ได้นะเพราะว่าเมื่อวันที่ 20 มีนาครับ1วันก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะยื่นฟ้องสโมสรในข้อหาละเมิดกฎทางการเงิน EFL ก็ยื่นหนังสือถึงพรีเมียร์ลีกครับระบุว่าจะลงโทษหักคะแนนเลสเตอร์ในข้อหาละเมิดกฎทางการเงินการทำกำไรและความยั่งยืน ถ้าผิดคำไหนไปต้องขออภัยอ่านใหม่แล้วกันนะในข้อหาละเมิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืนตามคำตัดสินของคณะกรรมการวินัยของพรีเมียร์ลีกครับจะลงโทษก่อนวันที่ 4 พฤษภาคมทั้งที่เลสเตอร์เองเนี่ยแข่งขันอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นสโมสรเลสเตอร์เองก็ยื่นฟ้อง EFL กลับบอกว่าการกระทำของ EFL นั้นอยู่นอกเหนืออำนาจของตน EFL ก็ยอมรับครับว่าไม่มีอำนาจลงโทษหักคะแนนเลสเตอร์ซิตี้ในข้อหาละเมิดกฎทางการเงินตามคำตัดสินของคณะกรรมการวินัยของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ถือเป็นข่าวดีจริงๆเพราะตอนแรกนอกจากศึกในสนามครับ เราเสมอขออภัยนะเลสเตอร์เสมอสะดุดแพ้3นัดติดกันมันก็ย่ำแย่แล้วแต่ถ้าโดนตัดแต้มอีกโอ้โหคราวนี้หนักเลยเกิดความกังวลใจสำหรับสาวกแฟนจิ้งจอกสยามในบ้านเรานะครับทีนี้หมายความว่าเลสเตอร์นี้ไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการลงโทษในบทนี้อีกแล้วครับทางด้านประธานสโมสรเลสเตอร์ครับคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาบอกว่าขอบคุณสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับดีใจที่ได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้ กลุ่มบริษัท King Power จะยังสนับสนุนเลสเตอร์ซิตี้ต่อไปแล้วก็จะให้ความมั่นสัญญาว่าจะพาเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นกลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งให้จงได้เพื่อแฟนบอลเพื่อทีมงานและก็เพื่อทุกๆคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเสมอมา อันนี้ถือว่ารวม Sportbar ไปด้วยหรือเปล่า เพราะทางสปอร์ตบาร์ก็เอาใจช่วยทีมเลสเตอร์ซิตี้อยู่เสมอนะฮะไม่ทิ้งกันนะฮะ คนไทยไม่ทิ้งกัน ก็เป็นข่าวดีครับเป็นข่าวร้ายก็จริงในเรื่องของการผลการแข่งขันการแพ้2นัดติดต่อกันมันใช้คำว่าอีกแล้วได้ไหมอ่ะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งแพ้มา3นัดติดต่อกันจากทีมที่เคยนำ12คะแนนโด่งๆครับ เลื่อนชั้นแน่ๆกลายเป็นต้องมาลุ้นว่าเฮ้ยรอดไม่รอดวะรอดไม่รอดวะ โอเคหวังว่ามันจะรอดแล้วกันอย่างน้อยอีก1นัดในมือ จะบอกว่าเดี๋ยวขอดูซิว่าถ้าอีก1นัดในมือเนี่ยเลสเตอร์ทำได้แค่เสมอจะเป็นยังไงถ้าทำได้แค่เสมอก็ยังขึ้นนำเป็นอันดับ1เป็นจ่าฝูงแทนที่ของอิปสวิชนะครับเพราะว่าประตูได้เสียนี่ดีกว่าหากมีแต้มเท่ากันแน่นอนครับอิปสวิชจะหล่นลงมาเป็นรองจ่าฝูงและนั่นคือหนทางที่น่าจะสดใสสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ในการขึ้นชั้นหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนเรื่องการเงินก็จบไปแล้วนะครับถือว่าจบไปแล้วจริงๆ บางคนบอกขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วจะโดนตัดสินไหมค่อยว่ากันถึงจุดนั้นตอนนี้เดินทีละก้าวแต่ก้าวไปพร้อมกันกับชาวเลสเตอร์ทั่วประเทศไทยนะแล้วก็แฟนบอลเลสเตอร์ทั่วโลกเขาก็คงเอาใจช่วยเช่นเดียวกับเรานะแม้เขาจะไม่รู้เลยก็ตามว่าฉายาสโมสรของเขาเนี่ยกลายเป็นจิ้งจอกสยามแล้ว โอเคก็ไม่เป็นไรฉายาไหนเราก็เชียร์นะเป็นทีมของคนไทยสักอย่างอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับหากคุยกันหากคอมเมนต์แล้วมันไม่จุใจเข้าไปคุยต่อใน Sportbar News Live นะทุกวัน 1 ทุ่มครึ่งจันทร์ถึงศุกร์พูดคุยกันได้ทุกวันครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ความพ่ายแพ้ในสนาม ลืมมันไปเดินต่อไปครับกับชัยชนะนอกสนามและก็ขอให้แฟนสปอร์ตบาร์ทุกท่านครับมีความสุขกับปีใหม่ไทยนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ